วันนี้เราจะมาลองใช้ Demolab ของทาง Meta ดูนะครับ โดยเฉพาะตัว Animated Drawings หรือตัว Sketch เพื่อจะมาขยับตัวละครของคุณที่คุณวาดด้วยตัวเองครับ หลังจากเราเข้าไปที่ sketch dot meta demolab dot com นะครับ แล้วกดปุ่ม create your animation ได้เลย ผมว่าทาง Meta หลังจากเขาได้ rebrand นะ รู้สึกว่าหน้าตาของโปรแกรมเขาสวยมากเลย โอเค try it now กดได้เลยปุ๊บ หลังจากเรากดปุ่ม try it now ครับเขาบอกว่าตัว research demo คือตัวเนี้ยตัว Sketch Lab นะครับนำไปขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ยังเป็น research demo อยู่ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าผมรู้สึกว่าวันเนี้ยเราจะมาสนุกกับเขาจะให้แบบลูกๆหลานๆมาลองวาดก็ได้ หรือว่าถ้าเรามีตัวละครที่เราอยากมาทำเป็น presentation เพื่อมาทำงานอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะครับ โอเค เขาบอกว่าหนึ่งนะครับ ให้เรามาอัปโหลดหนึ่ง character ของเราก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังวาดไม่เป็นนะ ผมรู้สึกว่าเราก็จะนำรูปภาพจากเน็ตมาได้ หรือว่าเราใช้ตัว demo ของเขาก็ได้ แล้วถ้าทุกคนอยากวาดบนกระดาษนะครับ ก็นำกระดาษสีขาวมา แล้วก็อย่าให้กระดาษตัวนั้นอ่ะยับนะครับ เพราะว่าตัว เอ ไอ จะอ่านกระดาษไม่ได้ครับ หลังจากเราวาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาอัปโหลด photo บนเว็บไซต์ Meta Demolab นะครับ นี่ก็เป็นตัวละครของผมนะครับ คือผมได้แรงบันดาลใจนะครับ จากตัวหุ่นยนต์เมื่อกี้ที่อยู่บนหน้าจอ example ก็ไม่รู้จะวาดอะไรครับ อยากลองใช้สี เพราะว่าจริงๆแล้วแท็บเล็ตเนี่ยผมไม่ค่อยวาดเลย ทุกคนก็น่าจะดูออกนะครับ ว่าผมวาดรูปไม่ค่อยได้ครับ โอเค กดปุ่ม next ได้เลยครับ ปุ๊บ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 เขาก็จะสแกน แล้วหลังจากเขาสแกนเสร็จแล้ว เราจะมา resize นะครับ ให้ตัวกรอบเนี่ยอยู่รอบตัวละครของเรา อย่าเว้นที่นะครับ ชื่อแบบนี้เลยอ่าโอเค กดปุ่ม next ได้เลยชวบหลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้เรามาไฮไลท์ตัวละครของเรา ซึ่งตอนเนี้ยเขาทำแบบอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะไฮไลท์แบบถูกต้องแล้ว เพราะว่าผมวาดออกมาดีนะครับ ในมุมมองของ Meta นะครับ สมมติว่าถ้าตัว Meta เนี่ยเขาไฮไลท์ของตัวละครเราไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ตัวปากกาของเขาเนี่ยมาวาดไฮไลท์ได้เลยเนี่ยชื่อปุ๊บ นี่เขาก็จะไฮไลท์วาดได้เลย แต่ว่าตอนเนี้ยเขาไฮไลท์เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผมรอดกดปุ่ม next ได้เลยครับ แล้ว step สุดท้ายนะครับ เป็น step ที่สำคัญที่สุดนะครับ เราจะมา mark จุดตามข้อของเรา อย่างเช่น เป็นมือ เป็นแขน เป็นขา เป็นไหล่อะไรแบบเนี้ย คือเราจะมา select แล้วก็ขยับด้วยตัวเองเลยครับ อย่างเช่น อันนี้จะเป็นไหล่ของผม หรือลำตัวก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นศอกฟึบก็จะเป็นมือของเรา ตรงนี้ เอวมานี้ แต่ว่าเขาก็ถือว่า mark แบบอัตโนมัติแบบถูกต้องแล้วนะ แต่ว่าผมขอขยับนิดนึง ถ้าเรานำเมาส์ของเราอะไป hover บนจุดเนี่ย เขาจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นตาขวา ตาซ้าย อันนี้เป็นตรงกลางนะครับของหัว head center อันนี้เป็นหูขวาหูซ้าย อันนี้จะเป็นไหล่ นี่จะเป็น right elbow อันนี้เป็นมือ อันนี้เป็นเอวประมาณนี้ ตัวละครผมไม่มีตานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่าเราจะมาลอง animate ดูกันดีกว่าครับ ว่าตัวละครผมรอดไหม อ่ะ กดปุ่ม next ได้เลย จุ๊บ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 โอเค อุ้ย โอ้ได้เลยนี่ โอเค เฮ้ย ผมว่าเจ๋งมากนะครับอ๋อถ้าผมเป็นเด็กนี่ผมน่าจะว้าวเอ้ยตอนนี้ผมก็ยังว้าวนะ แต่ข้อจำกัดที่ผมสังเกตนะครับ คือเราจะ animate ไม่ได้นะครับ เขาจะมีตัว custom template มาให้เราอยู่แล้ว ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับ จะมีอ่า animation ของการเต้น อะไรตลกตลกการกระโดด การเดินอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมก็โอเคนะ ผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งมากนะ ที่ผมเห็นตัวละครที่ผมวาดเมื่อกี้ขยับได้ โอเคครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะลองใช้ เอ ไอ ในการวาดตัวละครของผม เพื่อมา animate ที่ตัว Meta Demolab กันดีกว่าครับ โอเค ผมได้ดีไซน์ของผมแล้ว เป็นอัศวินจาก Leonardo นะครับ กลับไปที่เว็บไซต์ กดปุ่ม start over upload photo ไปเลยช่วงแวบอ่า next background ไม่ได้ขาวไปขนาดนั้น แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาน่าจะโอเค แล้วก็มีเงาด้วย มาปรับกรอบตรงนี้ปุ๊บ โอเค ตอนเนี้ยผมเจอปัญหาละ คือ ตรงเนี้ยเขาไฮไลท์ด้วยว่าเนี่ยเป็นตัวละครของผม แต่ที่จริงเราไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะนำตัวยางลบนี่นะครับ มาลบตรงนี้ ผมอยากรู้ครับว่า เอ ไอ ใช้กับ เอ ไอ จะเป็นไงมั่งนะฮะ กับตัวละครตัวนี้ โอเค Head Center ตา หู ชุบ โอ้โห เละครับ <laughs> ผมว่าปัญหาที่ผมพบตอนเนี้ยคือแขนของตัวละครผมอะมันชิดไปกับลำตัวไปหน่อย หรือเขาจะแบบว่าเอาไปทั้งแขนแล้วเอวอะเพื่อแคบมือเลยไง หรือจะดูไม่ค่อยดี ผมลองใช้รูปภาพจาก Freepik นะครับ เป็นรูปภาพฟรี นี่คือเป็นสีน้ำไหมนะ โอ้ watercolor อ่ะ ฟึบฟึบ แล้วก็ลบสิ่งที่ไม่ใช่ Let's try it. โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของแอนิเมชันที่ผมนำตัวละครเนี่ยจาก เอ ไอ หรือว่าจาก Google มาลอง animate กับตัว Sketch Meta Demolab ส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าผมวาดรูปเก่งกว่านี้นะครับ สร้างตัวละครดีกว่านี้ผมรู้สึกว่าจะทำแอนิเมชันที่สวยกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเครียดกับเขาก็ได้ โปรแกรม Animated Drawings ของตัว Sketch Meta Demolab เนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายมากๆนะครับ ใครๆก็ทำได้ แต่ผมขอแนะนำให้ทุกคนวาดตัวละครด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัว Animated Drawings เนี่ยเขาจะอ่านตัวละครของเราได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ